แล้วกาลเวลาก็นำพาให้เราเดินทางมาถึงน้ำพริกบทที่ 13 เป็นน้ำพริกถ้วยที่ผิดแผกไปจากน้ำพริกถ้วยก่อนๆอย่างสิ้นเชิง เหตุเพราะก่อนหน้านั้นใน 12 ตอนแรก น้ำพริกมักจะถูกนำเสนอในแง่ของการเป็นกับข้าวสำหรับคนภาคกลางเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่คุณผู้ชมจะทราบหรือไม่ว่าจริงๆแล้ว น้ำพริกนั้นแตกกระสานซ่านเซ็นไปทั่วประเทศทั่วทุกภาค แต่ละแหล่งก็มักจะนำวัตถุดิบประจำถิ่นของตนเองมาใช้เป็นเครื่องปรุงหลัก ความมหัศจรรย์ของน้ำพริกยังดำเนินต่อไป และจะยิ่งเพิ่มความอัศจรรย์เป็นอย่างมากในบทท้ายๆ ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชได้ลงลึกถึงรายละเอียด เช่นนั้นเองเราจึงได้ทั้งอิ่มท้องอร่อยลิ้น ขณะเดียวกันก็มีความรู้เสริมเป็นภูมิปัญญา วันนี้ก็เช่นกัน เราจะมาทำความรู้จักกับรากแก้วแขนงแรกของน้ำพริกเมืองเหนือ น้ำพริกที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เรียกว่าน้ำพริกอ่อง แต่เมื่อผ่านกาลเวลา มันได้กลายเป็นชื่อเรียกติดปากในนามน้ำพริกอ่อง
ร้อนหรือหนาวก็เท่านั้นมันต่างกันแค่ทางเดินทุกสุขหรือจะผ่านไปเราสุขใจในแดนทองรุ่นแค่ไหนแค่สองมือข้าวสารหรือได้ลงทองเปลี่ยนผักปลาเป็นอาภรณ์จากลมจานและงานดา
จากการค้นคว้าประวัติของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ช่วงหนุ่มของท่านได้ใช้ชีวิตในภาคเหนือด้วยการเป็นผู้จัดการธนาคาร จนต่อมาท่านก็ได้ปลูกบ้านที่เชียงใหม่ หลายภาพเหลือเกินที่เห็นตามหน้าหนังสือหรือตามอัตชีวประวัติ เรามักเห็นท่านในอิริยาบถต่างๆในบ้านที่ล้านนาหรือบริเวณภูเขา และภาพที่น่าประทับใจที่สุดคือภาพถ่ายของท่านที่บ้านขุนตาลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เคยกล่าวไว้ในหนังสือว่า ท่านชอบเมืองเหนือถึงขนาดสามารถพูดคำเมืองได้ เมื่อพูดถึงน้ำพริก หากไม่มีการกล่าวถึงน้ำพริกของกินเมืองเหนือเห็นทีจะเสียเชิงชาย นั่นเองจึงเป็นที่มาของน้ำพริกถ้วยดังในชามขันโตก น้ำพริกที่เข้ากันดีเหลือเกินกับแคบหมู หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เปิดประเด็นด้วยความน่าสนใจ ท่านคิดว่าน้ำพริกถ้วยนี้ถิ่นกำเนิดแท้จริงน่าจะมาจากพม่า เรียกกันว่าน้ำพริกอ่อม หรือน้ำพริกอ่อง การที่ชื่อของน้ำพริกมีสองชื่อ ปัญหาที่ตามมาก็คือ จะใช้ชื่อไหนจึงจะเรียกว่าถูกต้อง จะใช้ชื่อที่เรียกตามคนหมู่มากว่าน้ำพริกอ่องก็ดูใช้ได้ แต่ก็มีคนโบราณมากมายที่ยังนิยมใช้น้ำพริกอ่อมกันอยู่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชวิเคราะห์ไว้ดังนี้ ท่านคิดว่าน้ำพริกอ่อมน่าจะเป็นชื่อที่ถูกต้อง เพราะคำว่าอ่อมนั้นมีความหมายในภาษาไทย ส่วนคำว่าอ่องนั้น นอกจากจะเป็นวิสามัญนามแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีความหมายอะไรเลย เมื่อพูดถึงคำว่าอ่อม กับข้าวที่อ่อมกันอยู่ก็มีหลายอย่าง เช่น แกงอ่อมมะระ แกงอ่อมใบยอ และยังมีผักชนิดอื่นๆอีกมากมาย อ่อม เป็นคำเรียกของแกงชนิดหนึ่งซึ่งมีน้ำข้น หรือพูดง่ายๆ ใช้น้ำแต่น้อย สิ่งที่ทดแทนคือกะทิข้นเสียเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะการปรุงให้แกงนั้นมีความหนาแน่นเหมือนกับหลน หรือมีน้ำแกงข้นกว่าแกงเผ็ด ข้นกว่าแกงส้ม เพราะฉะนั้นแกงอ่อมจึงเป็นประเภทหนึ่งของแกงที่มีความข้นสูงสุด จนมีเนื้อมากกว่าน้ำ น้ำพริกอ่อมก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เพราะมีน้ำซึ่งคล้ายกับน้ำแกงผสมอยู่ด้วย ถึงแม้จะไม่มาก แต่ก็ทำให้เรามองเห็นว่า น้ำพริกถ้วยนี้มีน้ำมากกว่าน้ำพริกครกอื่นๆ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เรียกว่าน้ำพริกอ่อม เพราะอาศัยความละม้ายระหว่างน้ำพริกกับแกงอ่อม ท่านจึงเรียกว่าน้ำพริกอ่อมเสมอมา ขณะที่ยังมีคนมากมายเรียกว่าแกงอ่องให้ได้ยินอยู่บ่อยๆ เครื่องปรุงของน้ำพริกอ่อมมีดังนี้ พริกแห้งอย่างเมล็ดใหญ่ แกะเม็ดแล้วแช่น้ำไว้สักครู่ จึงขึ้นเอาผึ่งให้แห้ง หอมแดง กระเทียม มะเขือเทศอย่างลูกเล็ก หรือมะเขือส้มพื้นเมืองของภาคเหนือที่มีผลขนาดเท่าปลายหัวแม่มือ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า cherry tomato เลือกเอาแต่ที่สุกแดงจัด น้ำพริกจะได้มีสีสวย ถั่วเน่า ถ้าไม่มีให้ใช้กะปิ ซึ่งจะว่าไปแล้วกับข้าวเมืองเหนือส่วนมากมักจะเลี่ยงกะปิ แต่ให้ใช้ถั่วเน่าแทน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์แถมเกร็ดความรู้ว่า ชาวเหนือเพิ่งจะมารู้จักกะปิในราวปีพุทธศักราช 2469 เมื่อการเดินทางโดยรถไฟไปถึงเชียงใหม่ ท่านเสริมต่อเป็นเคล็ดลับด้วยอารมณ์ขันว่า เมื่อมีทั้งสองอย่างคือมีทั้งกะปิและมีทั้งถั่วเน่าก็ให้ใช้ทั้งสองขนานด้วยกันให้มันฟุ่มเฟือยเล่นๆต้นหอม ผักชีซอยผสมกันเอาไว้โรยหน้า รากผักชีหั่นโขลกกับน้ำพริก หมูเนื้อแดงไม่มีมัน ขั้นแรกสับหมูอย่าให้ละเอียดนัก โขลกพริกแห้งกับเกลือ
เพื่อลดความเผ็ดครับ ครับผม นะครับเสร็จแล้วตามด้วย หอมไทยเผา
หอมเผา กระเทียมเผา
กระเทียมเผา
รวมถึงรากผักชีด้วยโขลกเข้าด้วยกันจนละเอียด
โขลกให้แหลกเลย ครับ อาจจะโขลกจนไม่ให้เห็นคุณลักษณะของ รากผักชีหอมหรือกระเทียมเลย ตอนเป็นเด็กผม ไม่ได้ผมช่วยพ่อแม่ทำ
ถ้ามีกะปิก็ให้เผาเสียหน่อย ถ้าใส่ถั่วเน่าด้วยก็ให้เผาเหมือนกัน กลิ่นจะหอมมากขึ้นจนเกินทนทาน เมื่อสิ้นกระบวนการเผาเครื่อง ให้เอาทั้งหมดโขลกเข้าด้วยกันจนละเอียด แล้วจึงเอาหมูสับและมะเขือเทศลงโขลกพอเข้ากันทั้งหมด จากนั้นมาถึงส่วนสำคัญอันเป็นหัวใจของน้ำพริกอ่อม ตั้งกระทะใส่น้ำมันกะให้พอท่วมหมูเล็กน้อย พอเห็นว่าน้ำมันเริ่มร้อนให้ใส่กระเทียมลงไปเจียวจนเหลืองทอง เมื่อกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นให้นำหมูที่ใส่เครื่องทั้งหมดไว้แล้วก่อนหน้าลงผัด จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลตามใจปรารถนา เมื่อเห็นว่าหมูเริ่มสุกก็เติมน้ำนิดหน่อย ความเป็นอ่อมคือส่วนนี้ เมื่อน้ำเริ่มเข้ากันกับเครื่องปรุงความเป็นอ่อมจะเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นอ่อมนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้กล่าวมาก่อนหน้านั้นแล้ว ยังเหลือติดใจอีกเรื่องก็คือถั่วเน่า ซึ่งท่านในฐานะที่ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งในเมืองเหนือได้อธิบายไว้ว่า ถั่วเน่านั้นมีขายในตลาดเมืองเหนือทุกแห่ง เป็นถั่วแห้งทำเป็นแผ่นกลมๆเล็กๆปัจจุบันคนภาคเหนือก็ยังใช้ประกอบอาหารกันอย่างแพร่หลายทั้งๆที่มีกะปิ แต่คนก็ยังใช้ถั่วเน่า เหตุที่เป็นเช่นนั้นอาจเพราะความคุ้นเคย เพราะแต่เดิมทางภาคเหนือขาดกะปิเพราะการคมนาคมยังไม่ทั่วถึงเมื่อคนพื้นเมืองต้องการทำน้ำพริกเอาไว้จิ้มทานสักถ้วยก็มักใส่ถั่วเน่าแทน ต่อมาเมื่อการสัญจรเริ่มดีขึ้นกะปิไม่ใช่ของหายากอีกต่อไป หลายๆบ้านจึงใช้ทั้งกะปิและถั่วเน่า อย่างแรกคือความแปลกของรสชาติ อย่างหลังคือความคุ้นเคยคุ้นปากคุ้นลิ้น เมื่อสองสิ่งมารวมกันหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์จึงสรุปสนุกว่า บ้านไหนที่ใส่ทั้งถั่วเน่าและกะปิ ก็รู้สึกว่าฟุ่มเฟือยเป็นเศรษฐีดีเหมือนกัน แต่ในความจริงแล้วถั่วเน่าเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์ไม่ต่างจากกะปิ เพราะให้โปรตีนแก่ร่างกาย จะแพ้กะปิอยู่บ้างก็ตรงที่ไม่มีไอโอดีนซึ่งพบมากในสัตว์ทะเล ท่านสัพยอกว่า ใครที่รับประทานน้ำพริกใส่ถั่วเน่ามากๆอาจเป็นโรคคอหอยพอกได้ ถั่วเน่าทำจากถั่วเหลืองนำมาแช่ให้เปียกจนราชนิดหนึ่งขึ้น เป็นราตระกูลเดียวกับเต้าเจี้ยวหรือเต้าหู้ ให้รากินไขมันออกไปจนเกือบหมด แล้วเอาขึ้นล้างน้ำเอาราออก จากนั้นปั้นเป็นแผ่นตากแดดให้แห้งเอามาประกอบอาหารหรือเก็บไว้ได้อีกหลายวัน ท่านได้ย้ำอีกครั้งในหนังสือว่า ถั่วเน่านั้นเป็นความเคยชินโดยแท้ ท่านเล่าเสริมว่าถ้าใครได้รับประทานกับข้าวเมืองเหนือเป็นระยะเวลานานๆ พอกลับไปทานกับข้าวเมืองใต้ที่ใช้กะปิจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่าง นั่นก็คือกลิ่นของถั่วเน่า นั่นเองคือที่มาของสูตรเฉพาะต้นตำรับที่ใช้ทั้งถั่วเน่าและกะปิ ท่านได้สรุปในย่อหน้าสุดท้ายว่า ไม่เห็นเป็นอันตรายตรงไหนประการใดแต่ขอบอกก่อนว่าคนที่หอมถั่วเน่ามักจะเหม็นกะปิ และถ้าใส่คู่กันกลิ่นของถั่วเน่าก็จะไปกลบกลิ่นของกะปินั้นได้ น้ำพริกอ่อมเมื่อปรุงเสร็จก็ตักใส่ถ้วยรับประทานกับผักดิบ ถ้าเป็นผักเมืองเหนือแท้ๆก็จะมีแตงกวากะหล่ำปลีมะเขือปลีกล้วยหรือจะใช้รับประทานกับผักนึ่งก็ได้อีกเช่นกัน ส่วนของแนมนั้นเป็นแคบหมู หรือหมูคั่วเค็มแบบล้านนาไทยซึ่งท่านเคยรับประทานแต่ไม่รู้จักวิธีทำ เลยไม่สามารถอธิบายได้ว่าเขาปรุงกันอย่างไร หากอยากทานก็ต้องเดินออกไปหาซื้อที่ตลาดนั่นจะสะดวกกว่า แต่หากเห็นว่าน้ำพริกอ่อมนั้นปรุงยากมีขั้นตอนละเอียดยิบย่อยอยากหาน้ำพริกทางเหนือที่แลดูสามัญกว่า ท่านให้สูตรการทำน้ำพริกหนุ่มไว้ น้ำพริกหนุ่มซึ่งคนกรุงเทพติดอกติดใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ไปเที่ยวเมืองเหนือแล้วไม่ได้ทานน้ำพริกถ้วยนี้เห็นทีจะไปไม่ทั่ว น้ำพริกหนุ่มมีวิธีการทำไม่ยาก สามารถทำทานกินเองที่บ้านได้แม้แต่ในกรุงเทพเอง ที่เรียกน้ำพริกครกนี้ว่าน้ำพริกหนุ่ม เพราะเขาใช้พริกหนุ่มซึ่งเป็นพริกชนิดเดียวในภาคเหนือมาเป็นเครื่องปรุงหลัก พริกหนุ่มนั้นมีรูปพรรณสันฐานคล้ายพริกชี้ฟ้าแต่ยาวกว่าและดูเหมือนจะเผ็ดมากกว่า ใช้แต่พริกที่ยังไม่แก่คือยังไม่ออกสีเหลืองหรือแดงเป็นพริกสีเขียว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สัพยอกว่าพริกสีเขียวเป็นพริกวัยรุ่น คนเมืองเหนือเรียกของที่อายุยังไม่มากว่าหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้คนหรือกระทั่งพริก เรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือ คนเมืองเหนือบางครั้งยังเรียกสาวรุ่นว่าหนุ่มก็มี น้ำพริกครกนี้ส่วนผสมไม่เหลือบากกว่าแรงมีพริกหนุ่มสีเขียวสด เกลือ หอม กระเทียม ถั่วเน่ามีเท่านี้เอง
ครับโขลกถั่วเน่ากับเกลือก่อน
เริ่มแรกเอาถั่วเน่ามาเผาไฟจนหอม
ครับ พอเข้ากัน
แล้วเอาลงโขลกกับเกลือ
ครับเติมหอมเผาแล้ว นะครับแล้วก็กระเทียมเผา
เติมหอมเผากระเทียมเผาปอกเปลือกแล้วโขลกให้เข้ากันอีกที ส่วนพริกหนุ่มนั้นนำมาเผาด้วยเช่นกัน จากนั้นลอกเอาเปลือกออกแล้วลงโขลกกับเพื่อนแต่อย่าให้ถึงกับละเอียดนัก ท่านกล่าวว่าโขลกละเอียดพอให้เห็นพริกเป็นพริกกระเทียมเป็นกระเทียม
เค็มนำนะครับแล้วก็ ไม่มีรสเปรี้ยวนะครับ ขอปรุงรสด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อย
เมื่อเสร็จสิ้นตักลงถ้วยรับประทานกับสารพัดผักมีผักดิบผักต้มผักนึ่ง ที่ดีที่สุดคือผักขี้หูดแต่วิธีการกินอย่างอร่อยหาได้เหมือนคือ เอาข้าวเหนียวลงไปจิ้มเฉยๆแล้วส่งเข้าปากเป็นอันเสร็จพิธี น้ำพริกหนุ่มมีแค่สองรสคือเค็มกับเผ็ด ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคนเหนือนิยมทานสองรสนี้เป็นประจำส่วนรสเปรี้ยวไม่จำเป็นต้องมีเพราะเป็นรสที่คนภาคกลางชอบ นั่นเองคือที่มาของอีกสูตรหนึ่งเป็นน้ำพริกหนุ่มรสคนภาคกลาง กล่าวคือจะมีการเติมน้ำมะนาวลงไปด้วยเพื่อให้ถูกปาก นานวันเข้าการเสริมรสเปรี้ยวก็ไปเข้าทางคนเหนืออีกแบบ ที่ต้องการรสชาติแปลกลิ้นกว่าเดิมแต่เขาใช้มะเขือส้มตำลงไปด้วย ทั้งนี้เพื่อให้ได้รสเปรี้ยวนิดหวานหน่อยค่อยคลายความเผ็ดลงได้บ้าง ล้อมกรอบในวรรคสุดท้ายหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชบอกใบ้ว่า หากตำน้ำพริกหนุ่มในกรุงเทพแล้วหาถั่วเน่าไม่ได้ให้ใช้กะปิแทนไปตรงๆเลย แต่ต้องห่อใบตองปิ้งพอสุกเสียก่อน สำหรับบางคนอาจถูกใจมากกว่าถั่วเน่าด้วยซ้ำเพราะกลิ่นจะบางกว่า ท่านสรุปเป็นใจความสำคัญในบทที่ 13 ว่า น้ำพริกครกนี้ไม่เคยเห็นใครแนมกับปลาหรือเนื้อสัตว์อื่นๆรับประทานกับผักและข้าวเหนียวเฉยๆเป็นอาหารที่ง่ายที่สุดถูกสตางค์ที่สุดและสำหรับท่านแล้วดูเหมือนจะค่อนข้างอร่อยที่สุดด้วย